สวัสดีครับพี่น้อง วิธีทำมาอีกแล้วตกหมึก มาครับไตอึงอีกแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
<laughs> โยง เจี๊ยบ
ครับ
มากันสี่คนพี่น้องกับไตหารคาเรือกันหมดทุกคน ร่วมไตพร้อม โอ้ยมือกินวัดพระท่านพี่น้องเอ้ย ติดตามกันไปครับผม
งาน
ไตอึงจัดแล้วพี่น้อง ไตอึงจัดแล้ว
พี่เออพี่พี่เออตะกัวใส่หน่อยป่ะ น้ำมันลึกกว่าเดิมไง ตะกัวเพิ่ม
ไตอึงจัดแล้วพี่น้อง ใส่สวยๆงามๆนี่เป็นตัวที่สี่เท่านั้นล่ะ
ครับสวัสดีครับ
ไตอึงจัดแล
โอ้โหเฮีย
้ว
ดูดิ
โอ้หนวดขาดโอ้โหเลยดิ โอ้โห
โอ้
หนวดแรงไปหน่อยว่ะ
เออ
สามหนวดเลย
กินไม่รู้เรื่องเลยกู
อ่าตามตามกันไปครับผม อาจจะได้ยินเสียงลมในเด้อพี่น้องเลยลมแห้งเนาะ
มีลม
มือนี้ลมค่อนข้างจัดจังหน่อย
งานทำอะไรมีลมตลอด
เรือกันไหลเร็วความเฮาต้องใส่ ไอ้หลัวเนาะ
ทำไมผม
หลัวเพื่อทวงน้ำจังหน่อย
ทำไมวันนี้ผมนั่งเงียบจังเลยอ่ะ
แล้วก็
สายมือลอยไปเปล่าพี่เจี๊ยบ
ฮะ
บรรยากาศมื้อนี้ก็ บรรยากาศ
ลอง
อึมครึมครึมครึมเนาะ
แดดไม่ร้อนแดดไม่ร้อน
เดี๋ยวติดตามไปครับผม ที่เฮียท่ามกันโดนมาเทือนึงกัน เดี๋ยวมาตกหมึกกันเนาะ
มามาโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนบึกแล้ว
โดนเลยพี่น้องเอ้ย
ไหนหัน
หันหันเออ
เอา
เออไม่เป็นไร หันมาคนเยอะนี่
อันนี้มันเปิดหรือปิดเนี่ย
เปิดอยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่
มีซ้ายหน่อย เออหนวดเดียว
เฮ้ยสองหนวด
ทำไมหัวเรือเงียบจัง
ยังไงวะ
ไหนขอ
โอ้ไปกู
โอ้โห ไต่ตกคนเดียว ไม่เขาไม่ปล่อยให้แขกตกเลยอ่ะพี่น้องเอ้ย <laughs>
แจกลูกปลาเลย
ตามกันไปตามไปครับผม วิธีท่าผมก็ได้สองตัว
เดี๋ยวเชื่อจังเลยมันมันเป็นอะไรวะเนี่ย
เจี๊ยบกับว่าเนี่ยจักตัว ไปติดตามไปครับผม มาแล้วมาแล้ว กินยังไก่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้โหน้ำ เฮ้ย อะ เฮ้ยมาแล้วเว้ย ตัวที่เท่าไหร่ของไอ้เจี๊ยบตัวที่สอง
ตัวที่สองน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก
อืม
ขวดนมเต็มปากเลย
ตัวนี้มีไซส์นะไม่ใช่ขวดนมนะ
ขวดนมเต็มปากเลยมาเร็วมาเร็ว
โอ้นี่พอ อันนี้กระป๋องเบียร์
เอาโน่นโน่นอีกตัวโอ้ยไม่พูดไม่จา กลัวลูกค้าได้แย่งตก <laughs> โอ้ย ไอ้ตัวใหญ่เว้ยตัวใหญ่เว้ย ใหญ่เว้ย ตัวใหญ่มาแล้วเว้ยโอ้
แกเอาน้ำใส่เลย
เออ เออ
นั่นเลย
อืม
น้ำใส่
นานๆมาที <laughs> เฮ้ยเอาละเป็นตัวหมึกแล้ว อ่า
เริ่มโตขึ้นมาหน่อยเว้ย มันเริ่มอมน้ำขึ้นมาแล้ว
อ่าตามทางไปครับ ห่างโตแน่มือนี่ตกยากยาก เอามาแล้ว มามา โอ้ใสสวยขึ้นมามั่ง
มันเริ่มอมน้ำขึ้นมาแล้ว
เออ เอาละเว้ย
มันเริ่มพองตัว
<laughs> เจี๊ยบใหม่แล้วเว้ย
หมึกตำส้ม
ตะมุตะมิหมึกต้มน้ำดำ
แนวแนว
เออใสสวยอยู่หรอก อ่าตามตามกันไปครับพี่น้อง มือนี่มาส้มบรรยากาศสงสัยจะได้แชมป์บรรยากาศ แชมป์บรรยากาศมาแล้วครับท่าน อ่ะตามตามกันไปครับผม
หมดแล้วนะพี่เฮ้ย
อ่าเออมาแล้วเว้ย ใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย เอามาแล้วเออใสสวย หลังจากที่เราตกน้ำดำมานาน
เฮ้ยนุ่นก็มาคู่กัน
อ๋ออยู่ตรงตรง
อยู่แถวนี้นี่เอง
กอง
แล้วเราไปพบกันเนี่ย
อ่าตามตามกัน อ๋อมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้พ่อมากกับมาสอนๆกันเลยสองสามตัว โอเค สวย ตามตามกันไป ใกล้จะได้เวลากลับแล้วพี่น้อง
ไม่ได้บอกว่าได้เวลากลับแล้ว
เครื่องมือแล้วเครื่องมือแล้ว
ได้เวลากลับไปกินข้าวก่อนพักพักยก
ตักยกไปกินข้าวเนี่ยมึก
ข้าวแป๊บ
ไตกำลังเลี้ยงสดๆอยู่ครับเนี่ย
นี่เลย
ใส่สวยๆนั่นเลย เดี๋ยวค่อยนับตัว บรรยากาศอึมครึมมืดมือว่าแดดครับ วันนี้ไม่แดดเลย อยู่แสมสารเด้อพี่น้องลืมบอกว่าตกมือมองใดเนาะ มาตกกับไตอึง ไตอึงคนหล่อ หมึกกี่ตัวเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า สามสิบกว่าตัวครับผม
สามสิบอะไรพี่
ไม่รู้
หกสามหกเหมือนจะแน่น
สามสิบหกตัว
แน่สาม
เฮ้ยขาเถอะไปหน่อยดิ เออเข้าเฟรมซะเยอะเลย
เดี๋ยวเอาตีนมาเทียบกับปลาหมึกอีก เดี๋ยวหาไม่สุภาพอีกนะ
เออ สดๆครับ สดสด
เยอะเยอะอยู่เนี่ย ขอถ่ายรูปแบบสามคน
เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิได้
อ่าพี่พี่เจี๊ยบเข้ามาตรงกลาง อ่าพี่เจี๊ยบเข้ามาตรงกลาง
ไต่ไต่แล้วกำลังอยากถ่ายรูปน้ำ น้ำลูกค้าเออ
ครับผมครับ
คลิปนี้ก็สิได้จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะพี่น้องค่อยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำแน่ พอได้เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
มันเป็นแบบธรรมชาติดีออกเออ แต่ถ่ายเออ ถ่ายเรื่องหน่อยเรื่องหน่อยพี่ เนี่ย ตาดาว มา ทำเป็นแบบวิวเนี่ยเออ